สวัสดีเราสาวนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาเก็ตอีกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 3 ในเรื่องของ Vergil ใน part สุดท้ายแล้วนะครับเอาละ part สุดท้ายนี้ก็ขอแบบว่า ซื้อแบบหนักจัดเต็มเลยแล้วกันนะ นี่ซื้อเลย ซื้อเลือดให้มันเยอะๆเลยฮะ เพราะว่าศึกหนักแน่นะครับผม เอาละ เริ่ม mission กันเลยอีกโซ่ เอาละเข้ามาแล้ว ทางปิด อ่าดินแดนโลกปีศาจครับ หืมอะไร เอ๋ เหมือนมีอะไรออกมาจากใต้น้ำครับ อ๋อฮะ อายุมันทูตไฟนั่นเอง โอเคเข้ามายิ้มลาไปไปเบลวุบลูน่าเฟสบอสเอสซับซับซับเฮ้อซับไปมาสิมาสิโอ้โหบ้าให้เต็มเต็มเลย ไอ้ไงมาซิงเกอร์ไปเฮมเบรเกอร์โอ้โหโดนอะไรเนี่ยฮะน่าได้ไปซับซับเฮ้อเดี๋ยววุบมาต่อยต่อย Rider Kick ต่อยต่อยเฮ้อเชื่อมาสิ Rider Kick ไป Rider Kick โอเคตัวไปหนึ่งครับ Rider Kick ลูน่าเฟสไป Rider Kick โอ้โหบ้าให้โดนมาเสยไป Devil Trigger มาบอสเอ็ดซิงเกอร์ไปซบซบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาปาดาบไปโดนครับโดนโดนโดนไอ้บ้าเฮ้ย combo ไม่ติดไอ้ไงซิงเกอร์ซบซบซบเฮ้ยซิงเกอร์ครับไอ้บ้านี่ไงซิงเกอร์ซบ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 เฮ้อซบไปมาสิมาสิแดดไปซิงเกอร์ เฮมเบรเกอร์มาสินี่ไงไอ้บ้าเฮ้ยไปโดนซิงเกอร์ไปมาสิมาสินี่ไงซบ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 เฮ้อซบไปซิงเกอร์ซบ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อ โอเคตุยอุ้ยไม่โดนครับนี่ไงซิงเกอร์ โอ้โหบ้าเฮ้ยโดนเสยไปซบซบไอ้บ้าเฮ้ยผิด combo ไอ้เหี้ยได้ไป อืม แดดไปทำไมมาสิมาสิโอ้โหหลบได้ครับมามามานี่ไงได้ไปโอ้โหบ้าเฮ้ยไม่โดนติ๊กติ๊กเฮ้อมาเบลบุ๊บ Rider Kick มา ลูน่าเฟสไป Rider Kick มา Rider Kick ไปเรียบร้อยครับ โอเคทางเปิดแล้วครับผม ไอ้ตรงนี้จำได้เราต้องตีกระจกสีเขียวนะฮะโอเคเข้าไป เอาละ ไอ้กระจกสีเขียวครับเราต้องตีกระโดดซับไปกระโดดซับ โอเคหาย กระจกสีเขียวกระจกสีเขียวกระโดดซับ กระโดดซับไอ้มันพวกนี้เราตีไม่ได้ครับเราต้องตีกระจกสีเขียวให้แตกนะมันถึงจะตายโอเคกระจกสีเขียวซับไปกระโดดซับโอเคแตกครับ นี่ตุยเลย <laughs> เอาละกระจกสีเขียวเก็บ red orb ก่อนโอเคกระจกสีเขียวเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอ่ากระโดดซับไปกระโดดซับ กระโดดซับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือหลบก่อนอ่ะนี่ไงกระจกเขียว เจ้าโอ้โหโดนโดนโดนเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนอือหือเกือบละมา กระจกสีเขียวกระจกสีเขียวโอเคจะละนี่ไงกระโดดอือหือหายตัวอีกบ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกระจกเขียว แตกสักทีสิบ้าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโดดซับไปกระโดดซับ กระโดดซับโอเค เฮ้ยตรงนี้นี่ไงกระโดดซับไปกระโดดซับโอเคแตกครับ น่าจะหมดแล้วแหละนะ โอเคหมดแล้วครับ เราก็ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ ไอ้บ้าเอ้ยผิดทาง <laughs> โอเคเข้าไป โอเค ไอ้ตรงนาฬิกาทรายนะฮะ ไอ้ตรงนี้นี่ไงไอ้ยมทูตไฟเฮ้ยหลบก่อนนี่ไงกระโดดไปไหนมาตบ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 เฮ้อเฮ้อเจ้อมาสิสติงเกอร์เสยตบตบห้า combo มาสิเฮ้ยเดี๋ยวมาในวันนี้นี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตบตบเฮ้ย มามามาเสยไปเฮ้ยเดี๋ยวลบนี่ไงไหลด้วยคลิกต่อยต่อยเฮ้อเชื่อ มาฟอสเอ็ด ซับไปเฮียมาอย่ามาโตะ มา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 ซับไปโอ้โหบ้าเฮ้ยโดนมาเดี๋ยวติ๊กเกอร์ ลูน่าเฟสมามาเฮียเสยไปเฮมเบรเกอร์ซับซับเสยไอ้บ้าเฮ้ยไม่ต่อ combo เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมต่อยต่อยเฮ้อเชื่อ มาเฮมเบรเกอร์สติงเกอร์ซับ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 เฮ้อเฮมเบรเกอร์ไปสติงเกอร์ซับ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 นี่ไงซับไปนี่ไง โอ้โหจะแดดไปแดดมาทำไมล่ะเฮ้ยมานี่มานี่ ลาพิสแลด มามามานี่ไงแบบพวกต่อยต่อยเฮ้อเชื่อสวยไป ไอ้บ้าเฮ้ย combo ไม่ติดเย้ โอเคตุยครับ ทีนี้แหละไปเอา key item นะฮะ โอเคไปเอาของกันเลยครับ นี่ไง ทีนี้ก็ เข้าไปในนี้นะฮะ โอเคไป โอเคปึ๊บ ต่อไปก็ เก็บกินเอาก่อนแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ อ่าแล้วก็เข้าไป ทีนี้ก็เอา key item มาใส่ตรงรูปปั้นตรงนี้นะครับ อ่าเรียบร้อย ทีนี้แหละลานบอส โอเค เข้าไปกันเลย เอาละ ไปกันเลย เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่าศึกหนักกันแน่นอน โอเค เดี๋ยวดูของก่อน อืม item ซื้อเลยครับ ตุนเลือดไว้ เอาละเข้าไปกันเลย เอาละบอสอาคัมครับยิงไม่หลับเตะไปยิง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 มาแล้วนี่ไงซิงเกิลซบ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 เฮ้อซบไปมาสิมาสิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลบได้ครับซิงเกิลซบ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 เฮ้อซบซบ มาเฮมเบรเกอร์เฮมเบรเกอร์ไปอือหือมันยิงปลาไหลมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวซิงเกิลซิงเกิลซบซบซิงเกิลซบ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อซบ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 เฮียซบไปซบซบซบอือหือบ้าเฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเออมันยิงปลาไหลมามันยิงปลาไหล โอเคมันปล่อยปลาไหลมาแล้วหนักแน่อันนี้มา เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ลาพิสแลดไปซับไป เฮ้ยเยอะไปไหมเนี่ยนี่ไงโอ้ดูดูดูลาพิสแลด มาสิโอเคกระโดดนี่ไงอือหือบ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงโอ้โหโอ้โหมาเดี๋ยวทิกเกอร์ลาพิสแลดไปลาพิสแลดเฮีย ลาพิสแลดโอเคมาแล้วครับมาแล้ว นี่ไงไอ้บ้าไอ้โดดนี่ไงไล่ด้วยคิกต่อยต่อย ไล่ด้วยคิกไล่ด้วยคิกมา เสยไปเฮมเบรเกอร์ ซิงเกอร์ไปโอ้โหบ้าเฮ้ยโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือโดนอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะซับไปกระโดดซับไปกระโดดซับ กระโดดซับ กระโดดซับไอ้บ้าเฮ้ยโดนนี่ไงอื้อหือยิงปลาไหลเต็มหน้าเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 ซิงเกอร์มาสิไอ้บ้าเฮ้ยหนีไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลาพิสแลด นี่ไงโอ้โหโอ้โหเยอะมาก ปลาไหลเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเอ่อเดี๋ยวสตาร์แล้วกันโอเคเพิ่มเกรด Devil Trigger ครับ เอาละ Devil Trigger มาเลย ลาพิสแลดเฮีย มาสิสิลาพิสแลดไป เครือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ไง ตบตบเฮ้อ ลาพิสแลดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลาพิสแลดไปโอเคเดี๋ยวมาทางนี้กันครับ ลาพิสแลด เฮ้ย ลาพิสแลดไป โอเคบอสมาแล้วเสยไปไล่ด้วยคิก เอ็มเบรเกอร์เสยซับไปกระโดดซับ กระโดดซับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะปล่อยปลาไหลมาหรือเปล่าวะโอ้โหนั่นไงว่าละเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือเว้ยเลย มาเดี๋ยวเกอร์กระโดดซับไปกระโดดซับกระโดดซับกระโดดซับ กระโดดซับไอ้บ้าเฮ้ยนี่ไงโอเค Vergil ร่างแดงมาแล้ว <laughs> มาสองสมุไรประจันบานเดี๋ยวก่อนนะขอใช้ item นี้เลยครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ไปเลยไม่ไงโอเค ทีนี้ก็เพิ่มเลือดเลยครับ Vital Star เต็มหลอด โอเคลุย กระโดดซับไปกระโดดซับกระโดดซับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเฮ้ยมันปล่อยปลาไหลหลบได้จ้า นี่ไง โอเคใกล้จะตายแล้ว มาสิมาสินี่ไงไอ้ปลาไหลเวนอืมลาพิสแลดครับดับดับมันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ยจะลาพิสแลดสักหน่อยโอเค นี่ไง ลาพิสแลดมาสิมาสิไอ้ปลาไหลเวนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ไงลาพิสแลดครับ ลาพิสแลด เฮ้ยลาพิสแลดไป ฮ่า ลาพิสแลดยาวๆวันนี้ โอเค ลาพิสแลด นี่ไง มาเจอมาเนี่ย ลาพิสแลดไอ้ Vergil แดงอยู่ไหนวะเนี่ยอือ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไอ้ Vergil แดงมานี่โอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ไงกระโดดซับไปกระโดดซับกระโดดซับ ไอ้ Vergil แดง เออ ซับไปกระโดดซับกระโดดซับอือหือตัวอะไรวะเนี่ยไม่ไงไอ้ Vergil แดงมาทำอะไรตรงนู้นกันเนี่ยวันนี้เออโอเค ไอ้ปลาไหลเวนเอ้ย เอ้ยต่อยต่อยมาบอลเอ็ดีกว่าซับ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 ฟิงเกอร์เสยซับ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  เอ้ย โอเคยังโต เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหลงมาไม่ไง ลาพิสแลด เย้ โอ้ย จะเยอะไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลาพิสแลด เย้ โอ้โหเยอะจริงๆครับทุกคนเยอะมากโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลาพิสแลดไป เย้ โอเคโอเคหลบกันหลบกัน เย้ โอเคมันมาแล้วครับมาแล้วครับอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันกระโดดซับไปกระโดดซับมันจะตายแล้วครับกระโดดซับกระโดดซับ กระโดดซับไอ้บ้าเลยไม่โดดไม่ไงกระโดดซับไปกระโดดอือหืออีกนิดเดียว เย้ เรียบร้อยวู้ เอ้ยโคตรเหนื่อยเลยไอ้บอสเวนนี่ โอเคขออนุญาต save ก่อนนะครับผม ทีนี้แหละบอสที่ยากที่สุดในเกม เอาละไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเค mission ที่ยี่สิบครับขอต้นไม้ก่อนเลยเอ่อ item ครับ ซื้ออะไรดีวะ <laughs> เอ่อ Devil Star ไหม อืม Go Off ดีกว่า ซื้อเลยครับ กันตายโอเค mission start ทีนี้ละศึกหนักแน่ยิงไม่ลาเปครับยิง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 เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยหลบได้ครับอือหือโดนอือหือมาต่อยต่อยเตะไปเดี๋ยวมันโตะย่าโอ้โหแม่งลาพิสแล้วใส่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวผมลูน่าเฟสไปเฮ้ยหลบโอเคสติงเกอร์ซบ หลบได้จ้าสติงเกอร์ซบ โอเคโอเคหลบหลบหลบเฮ้ยหลบได้จ้าไอ้ยสติงเกอร์นี่ไงสติงเกอร์ซบซบซบ อ่าไปปุ๊บต่อยต่อยเฮีย มาเดี๋ยวมันโตะซบไปเฮ้ยหลบได้จ้ามาโอ้โหจะเข้แม่งดิวิเกอร์หลบครับหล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 บเราโจมตีใส่มันได้ครับเฮ้ยหลบหลบหลบอือหืออือหือโอ้โหสติงเกอร์โดนมาโอ้โหลาพิสแล้วโอเค เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหลบหลบหลบ ยิงครับยิงไม่ลาเบไปยิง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 โอเคมันปาดาบใช่ไหม นี่ไงเดวิดเกอร์เลยโอ้จัดมันคัดครับ โอเคยิงไม่ลาเบครับยิงยิงยิงจัสเป็นคัดอีกแล้วโอ้โหสามครั้งต่อเนื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือโดนเลยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอเคเดวิดเกอร์หมดแล้วยิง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 โอเคบอสเอสเฮ้ยหลบได้จ้าเฮ้ยอือหือโดนเลยมาสติงเกอร์ไปซบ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 มาต่อยต่อยเตะไปอย่ามาตกซบซบเฮ้อเฮ้ยไปปุ๊บจับมันคัดเหรอไอ้บ้าเฮ้ยกดผิดอือหือเต็มเต็มเลยกดผิดตะกี้นี้โอเคยิงไม่ลาเบครับยิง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 เฮ้ยลาพิสแลนเหรอสติงเกอร์ไปมาเดี๋ยวสติงเกอร์เทมเบรเกอร์โอ้โหนี่ไงซบซบโอเคบล็อกอือหือโดนไปมาสติงเกอร์ซบซบ เฮ้ยสติงเกอร์ไปเฮ้ยลบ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 อือหือยังโดนอีกโอ้โหโอ้โหบ้าเฮ้ยนี่ไงสติงเกอร์เฮ้ยแม่ดิสติงเกอร์ลบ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 อย่าตีครับอย่าตีอย่าตี เพราะเราตีไม่เข้านะฮะ โอเคยิงไม่ลาไปไปยิงยิงยิงโอ้โหมันมาเข้ามาหาแล้วโอ้โหโอ้โหยัดแค่นี่ไง จัดเป็นขาอีกแล้วลบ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  เฮ้ยอือหือ โอเคเราให้เดวิดเกอร์หมดครับ ของเราหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยปาดาบะนี่ไงยิงไม่ลาเบไปไม่โดนจ้าเฮ้ยลบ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 เดวิดเกอร์มันหมดแล้วโอ้โหไม่สติงเกอร์นี่ไงสติงเกอร์ขึ้นลบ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 เฮ้ยปุ๊บต่อยต่อยลบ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  อ่ะนี่ไงซับไปนี่ไง โอเคจัสเป็นคัดเหรอเฮมเบรเกอร์ซับซับเบลวุบต่อยต่อยซบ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 เบลวุบ เยี่ยนี่ไงไล่ด้วยคิกต่อยต่อยซบซบ ต่อยต่อยเฮียพอเอ็นซบซบต่อยต่อยต่ออาวุธไปเลยครับต่อคอมโบเฮ้ยไล่ด้วยคิกไปต่อยต่อยซบซบต่อยต่อยซบซบต่อยต่อยซบซบหน้าคอมโบ โอ้โห I'm going down เดี๋ยวก่อนนะ เพิ่มเลือดกันครับ item แล้วก็พิโชสตาร์ไซเอสโอเคใช้สองอันแล้วครับเรียบร้อยโอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวกันต่อ I'm going down เหรอ หลบอือหือเฮ้ยหลบได้เอี้ยหลบอือหื เฮ้ยลบลบลบเฮ้ยลบลบอือหืออยากจะโดนอีก ลบได้เย้ ลบเฮ้ยอือหืออยากจะโดนอีกโอเคเดี๋ยวสติ๊กเกอร์หมดครับ ไอ้บ้าเฮ้ยกดผิดอีกแล้วสติงเกอร์ซบซบมาต่อยต่อยซบซบแล้วก็นี่ซบไปโอเค เฮ้ยทำอะไรเนี่ยโอ้โหยัดเข้จับเป็นคัดครับหลบกันหลบกันเฮ้ย หลบได้อือหือยังจะโดนอีกโอเคหมดแล้วเดวิดเกอร์ซบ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 เฮอเชอร์ซบซบโอเคยำโตะ เออไม่โดนจ้าไม่ไง ลบลบลบอือหือโอ้โหโอ้โห สติงเกอร์ไปซบซบต่อยต่อยซบซบโอเคซบซบเฮอเชอร์มาสิโอ้โหเอาอีกแล้วจัดเป็นคัดครับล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 บ เอ้ ลบ ลบได้จ้าโอเคสติงเกอร์ซบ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 ต่อเนื่องครับต่อเนื่องลบซบซบมายังโตะซบไป เฮ้ยลบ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 ได้จ้ามาสิสติงเกอร์ซบซบซบมายังโตะซบไปเบลวุบต่อยต่อยซบซบโอ้โหยัดเข้แม่งสติงเกอร์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ active window มันจะขึ้นมาทำหาแล้วเนี่ย <laughs> บ้าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวค่อยไปที่หลังนะครับใช้ก่อน โอเคเลือดเต็มครับ เอาละเข้ามาเลยหลบได้จ้าอือหือยังจะโดนเว้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลบได้เฮ้ย หลบ หลบอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โอเคดูสติ๊กเกอร์หมดครับมาล่าพิษแลนดูหน้าเฟสซบซบมาดิเฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยเล่นลิ้นละกัน เฮ้ยหลบได้จ้าเฮ้ย โอเคหมดแล้วไล่นะคลิกต่อยต่อยเฮียเรียบร้อยวู้ โอเคจบไปแล้วนะครับกับ Devil May Cry สามในเรื่องของ Vergil นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปปิดไอ้เจ้า Active Window แป๊บหนึ่งครับผมสักครู่นะโอเคปิดเรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับ Devil may cry 3 ในเรื่องของ Vergil นะครับตอนผมก็สนุกมากๆเลยนะครับผมเอาละเดี๋ยวผมก็จะมีชุมชนในการโหวตนะครับว่าจะให้ผมเล่น Devil May Cry ภาคสี่เลยไหมที่เป็นในเรื่องของ Vergil หรือว่าเล่นเกมใหม่ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดโหวตให้นะครับผมให้คนมาโหวตกันนะจ๊ะว่าจะให้เล่นต่อไหมหรือเล่นเกมใหม่เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดู end credit กันเลยนะครับผมซึ่งใน end credit นี้นะครับมันจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดของฝรั่งมาให้ดูนะครับผมโอเคไปดูกันเลยนะครับโอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็น end credit อีกอันนึงนะครับผมที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับจะเป็น secret ending นะครับผมโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับผมขออนุญาตดูของคลิปฝรั่งคนนี้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะครับ อ่านี่คือช่วงที่ Vergil ตกลงมายังโลกปีศาจนะครับผม อืมโคตรน่ากลัวเลย อ่า Vergil ก็อยู่นี่ครับ เฮ้ย มุนดัสนี่ การต่อสู้กับเจ้าชายแห่งความมืดคงจะสนุกน่าดู ถ้าเกิดพ่อฉันทำได้ ฉันก็ทำได้เช่นกัน และ Vergil ก็กลายเป็นเนโรแองเจโลนั่นเอง